สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักครึ่งปีหลังนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพุธว่าโดยรวมภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปรับปรุงตัวถูก เราจะได้รับมือกับมันถูก ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ ฝากไว้2ช่องทางนะ ช่องทางแรกก็คือ Facebook นะคะ search ได้เลยชื่อแม่หมอเว้นวรรคคนสร้างกำลังใจ หรือจะ search ใน Google ก็ได้นะคะ แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ใครที่อยากจะ ดูดวงแบบมีโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ เพราะว่าทางไลน์เนี่ยจะนำเสนอโปรโมชั่นก่อนเป็นทางแรกนะคะ ก็ค่าครูเวลาโปรโมชั่นค่าครูเริ่มต้นแค่ 59 บาท add ไลน์ add มาได้นะคะ พิมพ์ตัว @nia0172j นะคะ เราก็จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ ใครที่ใจร้อนอยากดูนะคะ ดูได้เลยค่าครูแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต้นปีที่ผ่านมาเหนื่อยกันไหมคะ คนเกิดวันพุธเหนื่อยกันไหมนะคะ บอกเลยว่าถามว่าปลายปีเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณมีทั้งสุขและทุกข์ปนปนกันไปนะคะ แต่โดยรวมนะคุณจะหนักกับเรื่องการงานมากกว่านะคะ ในเรื่องการงานตัวคุณจะรู้สึกหนักนะคะ โฟกัสในเรื่องการงานแล้วก็เหมือน อย่างน้อยๆนะ ไพ่ใบนี้แม่หมอมองว่ามันเจออะไรที่ค่อนข้างที่จะหนัก แต่ตัวคุณเองเนี่ยคนเกิดวันพุธเนี่ยทั้งคนโสดและคนมีคู่จะปรับตัวได้ คุณจะรู้สึกการปล่อยวางเนี่ยอันนี้คือไพ่การปล่อยวางพอคุณรู้จักการปล่อยวางแล้วอะค่ะคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆมีความสดใสมีความสดชื่นมีความสุขมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่า ไพ่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับดีหรอกนะคะนะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ถึงกับดีนะคือมีทั้งสุขและทุกข์เห็นไหมหน้ามี2ใบเลยเนี่ย มีทั้งสุขและทุกข์นะคะมีทั้งสุขและทุกข์ ในช่วง3เดือนแรกคุณอาจจะมีความสุขแต่ในช่วงปลายปีนะคะคุณจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทุกข์อันนี้คือไพ่ปลายปีปลายปีเลยคือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะนะนี่ เจอแต่ไพ่ความสุขความทุกข์เนาะนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนแล้วกัน คนมีคู่บอกเลยว่าให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกัน ให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกัน การมีปัญหากันนะคะ เนี่ยเห็นไหม มีปัญหากันพอแบบตัวคุณพอเครียดมาหลายๆเรื่องก็มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะ จำไว้ว่าไม่ว่าจะเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องการเงินมานะคะ เราก็อย่าเอาทุกอย่างไปลงที่คนรักนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ คนรักของเราเขาอาจจะเกเรได้ ปลายปีนะคะ ในช่วงหลัง ครึ่งปีหลังนะคะ ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังมากกว่าปลายปีเนาะ ในครึ่งปีหลังให้ระมัดระวังนะคะ คู่ของเรานะคะ คนมีคู่เนาะ คู่ของเรานะคะจะ ออกแนวเจ้าชู้นะคะ ออกแนวเจ้าชู้นะ ออกแนวเจ้าชู้เอาแต่ใจนะคะ จะเปลี่ยนไปนะ จะเปลี่ยนไปรับมือให้ดี แต่ถามว่ามีเกณฑ์เลิกลาไหม ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลานะคะ แต่ว่าเตือนไว้ก่อนว่าคู่ของเราเนี่ยจะออกแนวเจ้าชู้นะคะ จะออกแนวเจ้าชู้นะคะ ทำให้ตัวเราเนี่ยแบบ เหมือนแบบเหนื่อยหน่ายได้นะคะ รู้สึกทุกข์ใจได้ แต่ถามว่ามีเกณฑ์เลิกลาไหม ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลานะคะ ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลา สิ่งเดียวที่เราควรจะทำเนาะ เรื่องบางเรื่องเราต้องปล่อยวางบ้างนะคะ บางทีอย่างที่บอกบางทีคุณเครียดอะ พอคุณเครียดสะสมคุณมาหาเรื่องทะเลาะกับแฟน เอาเรื่องเก่าๆมาพูดนะคะ ซึ่งมันกลายเป็นตัวคุณทำตัวคุณเอง ลำพังแค่ตัวเขาเจ้าชู้เนี่ยเรายังพอดึงเขากลับมาได้ แต่ถ้าเกิดตัวคุณไปอาละวาดไม่ปล่อยวางแม่หมอมองว่ามันจะยิ่งไปกันใหญ่นะคะ คนวันพุธมันจะยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นปล่อยวางให้ได้นะคะ แล้วก็นี่อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาเนาะนะคะ บางทีแม่หมอต้องบอกก่อนนะ เขามีเกณฑ์เจ้าชู้ก็จริง แต่ว่าบางทีเขาก็ทำงาน เพราะฉะนั้นอย่าชวนเขาทะเลาะนะ ถ้าเกิดเขาทำงานเขาเรียนอยู่อะไรอย่างเนี้ยค่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย เพราะนี่มีไพ่การทำงานอยู่นะคะ มีไพ่การทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเอ้ยช่วงไหนที่เอ้ยเขาเจ้าชู้แต่ช่วงไหนเขาทำงานจริง ก็อย่าไปมีปัญหากันให้มันเดือดร้อนนะคะ ให้ระมัดระวังตรงนี้แหละ อารมณ์ของตัวเราเองอาจจะคิดมาก อาจจะมีหลายเรื่องปัญหาหลายเรื่องถาโถมเข้ามาทำให้เรารู้สึกกดดันนะคะ โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาให้ระมัดระวังให้ดี พอเวลามีปวดหัวตัวเราเองก็เหมือนแบบรับมันไม่ได้นะคะ ก็ไปลงกับคนรักของเรา หรือไปดึงเรื่องที่คนรักของเราผิดพลาดในอดีตนะคะ มาพูด ทำให้ต่างคนต่างแบบ ทะเลาะกันนะ แค่แบบขัดใจกัน แต่แม่หมอมองว่าไพ่ในแบบเนี้ยคือขัดใจกันมากกว่า ขัดใจกันมากกว่านะคะ เหมือนเราอยากได้อันนู้นเขาไม่โอเค เราอยากไปเที่ยวเขาไม่ไปนะคะ เขาอยากไปเที่ยวนู้นแต่เราไม่อยากไป มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ขัดกันไปขัดกันมามากกว่า แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลานะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยถามว่าปลายปีจะมีคนเข้ามาหาเราไหม มีคนเข้ามาหาเรานะคะ แต่ว่าอาจจะออกแนวเจ้าชู้เจ้าชู้ไปหน่อยหนึ่งนะคะนะ ตัวเราเองถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็อย่านะคะ อย่าไปเริ่มต้นดีกว่านะคะ อย่าไปเริ่มต้นอะไรกับใครให้มันมีปัญหาเลยนะคะ ต่อมาคนโสดสิเนาะ <laughs> คนโสดค่ะ คนโสดแม่หมอมองว่าปลายปีนะคะ ปลายปีก็ ถือว่า มีความสุขไหมมีความสุข แต่ถามว่าสมหวังในเรื่องของความรักไหมก็คงบอกว่าไม่สมหวัง อ้าว แล้วมีความสุขยังไงถึงไม่สมหวังล่ะแม่หมอ คือมีคนเข้ามาคุยนะคะ มีคนเข้ามาคุยทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นเนี่ย คุณมีความสุขเหมือนได้เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับความรักเหมือนแบบชีวิตมารีแลกซ์อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดคุณสังเกตนี่เห็นไหมไม่มีใครหันหน้าเข้ามาหาคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณได้แค่คุย แต่คุณไม่ได้มีสิทธิ์เป็นคนรัก นะคะ แต่แม่หมอมองว่ามันก็ดีนะ บางทีตัวเราก็ หาความสุขให้ตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปคาดหวังให้มันไกลว่าเอ้ย เราจะต้องจุดจบกับคนนี้นะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ยิ่งถ้าเราคุยกันนานสักวันหนึ่งเขาอาจจะมีใจให้เราบ้างรักเราบ้างนะคะ แต่โดยรวมว่าคนโสดก็มีความสุขแหละ แต่ถามว่าสมหวังไหมก็คงไม่ได้สมหวังซะทีเดียวนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ายิ่งปลายปีนะคะ ก็จะมีเรื่องเศร้าเข้ามา อย่างที่บอกถ้าเกิดคุณเข้ามาฟังคลิปแม่หมอเนี่ย คุณอย่าคาดหวังนะคะ คุณอย่าคาดหวังทำทุกอย่างให้ดีที่สุด มีความสุขที่สุดนะคะ แล้วโฟกัสความสุขที่ปัจจุบัน เรื่องบางเรื่องถ้ามันเป็นไปไม่ได้เราก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน อย่าไปคาดหวังไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมาบางทีมันเกิดจากที่คุณคาดหวังพอคุณคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังเนี่ยมันก็เลยเสียใจ เพราะฉะนั้นเข้ามาฟังคลิปแม่หมอแล้วแม่หมอก็หวังว่าทุกคนนะคะจะไม่คาดหวังจนเกินไปคนโสดเนี่ยจะไม่คาดหวังจนเกินไปนะคะจะรีแลกซ์นะคะถือว่าสร้าง connection ใหม่ๆสร้างเพื่อนใหม่ๆทำให้เราได้มีความสุขให้คิดแบบนี้ดีกว่าถ้าเราคิดได้แบบนี้แม่หมอเชื่อว่าทุกๆคนมีความสุขและผ่านพ้นสิ่งที่มันไม่โอเคไปได้นะคะนะก็เอาง่ายๆเลยนะคนโสดนะคนโสดมีคนคุยแหละมีคนคุยแหละแต่ว่าแค่คนคุยแต่ว่าแค่คนคุยนะแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยจะเจอคนเจ้าชู้อย่างที่ทักไปนะคะเข้ามาหาตัวเราเนาะถ้าเกิดใครที่เข้ามาแค่เล่นๆเจ้าชู้ตัวเราอาจจะอย่างที่แม่หมอบอกนะถ้าเกิดเราโฟกัสที่เพื่อนก่อนอะเราก็ทำใจได้ก่อนเรียนรู้นิสัยได้ก่อนเพราะฉะนั้นอย่าไปจบที่ว่าเราคุยกันเป็นแฟน นะคะให้จบที่ว่าเอ้ยเราคุยเรียนรู้กันให้ใช้คำว่าเรียนรู้กันดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุยกันเป็นเพื่อนบางทีคนหนึ่งเขาก็รู้สึกแย่ว่าเฮ้ยคุยเป็นเพื่อนคุยทำไมถูกต้องไหมเรียกว่าเรียนรู้กันแต่ว่าอย่าเพิ่งทุ่มใจไปเต็มร้อยอย่าเพิ่งคิดว่าคนนี้แหละคนนั้นแหละนะคะอย่าเพิ่งแบบนั้นดีกว่าแม่หมอเชื่อว่าถ้าเกิดคนโสดเนี่ยทำได้อย่างที่แม่หมอบอกเนี่ยมันก็จะมีความสุขขึ้นเยอะนะคะมันก็จะมีความสุขขึ้นเยอะเลย นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยว่าตัวเราเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก มีปัญหาอะไร อาทิเช่นคนที่เราเข้าไปคุยเนี่ยเขาเจ้าชู้ใช่ไหม เขาคุยหลายคนแล้วตัวเราอาจจะโดนแบบว่ามีคนที่คุยกับเขาอีกคนนึงแชทมาว่าเราหรือทักเรามานะคะ ตัวเราเองก็อย่าไปอะไรมากมาย ถ้าสมมุติว่ามีคน ส่งแชทมาว่าเอ้ยคุยกับแฟนเราเหรอคุยกับคนนี้อยู่เหรออะไรอย่างนี้ เราก็อย่างที่บอกว่าเอ้ยเราก็คุยกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อการไม่ให้เกิดเรื่องนี้อย่าเพิ่งคบกันเป็นแฟนให้เรียกว่าคุยกันดูใจกันไปก่อน จะเป็นสถานะที่ดีที่สุด ป้องกันทั้งใจตัวเองแล้วก็ป้องกันทั้งสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่มันไม่ดีด้วยนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรับมือกับสิ่งที่จะเจอให้ได้นะคะ เรามาดูดวงเพื่อที่จะรับมือมันให้ได้นะคะ พอเรารับมือมันให้ได้เนี่ย ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูไพ่แล้วเรารับมือมันได้แล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรจนเกินเหตุนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์แอดกับ Facebook มานะคะ จะรอรับนะจ๊ะ ยังไงก็ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีจ้า